สวัสดีครับเชฟไก่ดูดนิ้วครับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการทำแซนด์วิชโรลหมูหยองน้ำพริกเผาแบบง่ายๆครับเพื่อนๆวัตถุดิบของเราก็มี ปังปอนครับ หมูหยองครับเพื่อน น้ำสลัดพริกเผาครับ แล้วก็มีกล่องครับกล่องขนาดสี่ออนนะครับเพื่อนๆผมจะขึ้นรูปไว้ตรงนี้ครับแล้วก็ฝาทรงโดมครับ สติ๊กเกอร์สำหรับติดครับผม แล้วก็มีดปาดมีดสไลด์ครับเพื่อนๆวัตถุดิบของเราก็มีเพียงเท่านี้แหละครับเพื่อนๆแต่ขายได้จริงครับเพื่อนๆ เพื่อนๆคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์เพื่อนๆก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เชฟไก่ดูดนิ้วด้วยนะครับผมจะมาบอกวิธีการทำขนมแบบง่ายๆแบบนี้อยู่เรื่อยๆครับเพื่อนๆแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ ดีครับ